ล้านบาทเงินสดไปเลยค่ะคุณวันเกิดปีนี้
อ่า ก็เป็นของขวัญที่ผู้บริหารทางบริษัทเดียพัฒน์กรุ๊ปให้นะครับก็ขอบคุณมากครับนะฮะก็เป็นเซอร์ไพรส์นะฮะซึ่งก็ไม่คิดมาก่อนว่าไอ้เล่นเค้กอะไรแบบเนี้ยเคยเห็นแค่คุณพลอยก็ทำให้คุณแม่
อืม อืม
ใช่เอาได้เองก็มันก็ feel นี้เนาะอะไรประมาณนะครับแต่สุดท้ายก็คงเป็นของคุณพลอยอยู่ดีก็คงให้ครอบครัวก็ไม่ถึงเราอยู่ดี <laughs> แต่ดีขอบคุณมากครับ
พี่กันลุ้นไหมคะตอนที่จังหวะที่ดึงออกมาว่าจะเป็นอะไร
ตอนแรกผมนึกว่าลอตเตอรี่
เออ
น่าจะให้ลุ้นหวยอะไรประมาณเนี้ย
เออ
อ๋อแล้วเป็นเลขแล้วก็ยังงงอยู่เป็นเลขแล้วไงเป็นเลขอ๋อมีเช็คเอ๊ะพอเป็นเช็คเราก็ต้องเช็คด้วยเด้งไหมวะ <laughs> รุ่นนี้ไม่น่ามีเด้งครับผม
เออ
แล้วอย่างนี้มองไว้จะไปไหนคะ1
โอเคขอบคุณมากครับ
ล้านบาท
โอ้จริงๆมี plan กันไว้บ้างแล้วครับว่าปีหน้าจะไปไหนกันบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณพลอยเป็นคน plan ครับ
อืม
plan โดยการเอาคิวที่จากทาง Workpoint นะครับว่าเขามีถ่ายรายการวันไหนบ้างและไม่มีวันไหนบ้างและปัจจุบันก็ต้องไป sync คิวกับ คุณพร้อมเขาว่าเขาจะปิดเทอมช่วงไหนบ้างก็มี plan กันคร่าวๆครับ 2-3 ทริปเอาไว้แล้วเป็นช่วงที่พร้อมปิดเทอมพอดีแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะประเทศไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่คิวที่ แต่คิวที่สำคัญที่สุดคือของคุณพร้อมใช่ไหมคะ
ใช่ฮะคิวพร้อมเป็นหลักเลยใช่ครับเพราะตอนนี้ค่าเทอมแพงมากก็ไม่อยากขาดเรียนบ่อยอย่างเงี้ย
เออ อืม
ใช่ฮะเพราะคราวที่แล้วคืออย่างปีที่ผ่านมาที่เพิ่งไปล่าสุดก็คือไปญี่ปุ่นกันมานะครับ
อืม
มันจริงๆเราจองวางแผนกันไปแล้วเป็นปีนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นมันยังมีคิวผมคนเดียวแต่ว่าพร้อมเขาเข้าเรียนพอดีแล้วมันก็ไม่สามารถเลื่อนตั๋วได้แล้วครับเขาก็เลยขาดเรียนไปอยู่อาทิตย์กว่าเหมือนกันอะไรประมาณนี้ฮะก็เลยไม่อยากให้เขาขาดเรียนเยอะเพราะมันอยู่ในวัยที่เขากำลังแบบสนุกกับเพื่อนสนุกกับคลาสการเรียนรู้ของเขาที่โรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับก็เลยต้องเอาคิวผมกับพร้อมมา sync กันอีกทีหนึ่งสำหรับปีหน้าอะไรประมาณนี้
อืมยุ่งพอของคุณพ่อเลยใช่ไหมคะคิว
ใช่ฮะใช่ตอนนี้เวลาคุณพ่อส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับครอบครัวแล้วส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ออกมาทำงานนะครับ
อืมอ่ะ อ่ะอย่างปีนี้แล้วคุณพร้อมเขาให้อะไรคุณพ่อไหมครับเขาวันเกิดคุณพ่อปีนี้
จ้ะ ปีที่แล้วเหรอฮะ
ปี
ปีนี้เหรอ
ปีนี้
ปีนี้นะปีนี้คุณพลอยเขาก็ให้รองเท้า
ใช่ค่ะ อืม อืม
จริงๆแล้วเขาเหมือนสมเพศมากอ่ะเขาบอกว่ารองเท้าที่ผมใส่แบบรองเท้าแตะอะไรผมชอบใส่แตะหนีบไม่ง่ายเขาบอกช่วยใส่รองเท้าแตะให้มันดีหน่อยเขาก็เลยไปซื้อรองเท้าแตะสีแดงมาให้
อ่าฮะ อืม
เราชอบรองเท้าผ้าใบเขาก็ซื้อรองเท้าผ้าใบสีแดงมาให้แล้วก็เป็นกระเป๋าตังค์ก็สีแดงเช่นเคยอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นของที่เราใช้ได้ในชีวิตประจำวันแต่จริงๆก็บอกคุณพลอยแล้วครับว่าจนถึงวัยนี้ที่อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้เราไม่ได้อยากได้ของแล้วแหละอะไรเงี้ยไม่ต้องสิ้นเปลืองหรอกอะไรเงี้ยเอาว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็กินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยใช้เวลาอยู่ด้วยกันในวันเกิดแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับ
อืม เออ ลูกๆมีการ์ดไหมคะ
มีลูกๆก็พยายามเอาการ์ดให้แล้วบอก Happy Birthday ป๊าป๊าอะไรเงี้ยครับก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วฮะก็พาไปกินข้าวแล้วก็พักผ่อนที่โรงแรมริมน้ำพาเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
พี่พลอยมีเจียดเงินให้ช้อปปิ้งเล่น
เออมีไหมคะ
ไม่มีฮะ
สัก3-4 แสนเลย
ไม่มีเลยฮะไม่
ไม่ได้เลย
มี ฝากถามด้วยก็ดีฮะไม่มีเหรออะไรเงี้ย
เอาไปนี้เลย
ถามพลอยด้วยนะฮะไม่มีเหรออะไรประมาณนี้ครับ
ทุกวันนี้เวลาจะซื้ออะไรหรือจะทำอะไร ต้องร่างใบอนุญาตก่อนใช่ไหมครับพี่กัน
ไม่ค่อยเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนช้อปปิ้งอยู่แล้วอะครับหมายถึงถ้าซื้อของส่วนใหญ่จะเป็นซื้อของใหญ่เลยแต่ก็คุณพลอยก็จะรู้ว่าของที่ผมซื้อก็มันก็จะมีเหตุผลมีคุณค่าในตัวของมันเองมันอยู่เราจะไม่ค่อยใช้ของสุรุ่ยสุร่ายเหมือนบอยปกรณ์เขาอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ก็เพิ่งบ่นมันในห้อง
ภาพพิงใช่ไหม
ใช่พาดพิงเลยฮะถ้าฟ้องผมฟ้องกลับได้อะไรเงี้ย
เมื่อกี้เขาอวยพรให้เป็นคนดีคือย้ำหลายรอบมากคือไง
ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนก็เรียกได้ว่าปลายแถวมาด้วยกัน
อืม
ปัจจุบันผมก็เป็นคนดีไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเรียกว่าเป็นบัวใต้น้ำยังไม่โผล่พ้นน้ำสักทีอะไรประมาณนี้ครับประมาณนั้นก็หวังว่าเขาจะเป็นคนดีให้ได้สักวันหนึ่งนะครับ
เออ
อันนี้คือการบูลลี่อย่างหนึ่ง
อันนี้เป็นไม่ได้บูลลี่ครับคุณพูดผิดนะฮะอันนี้คือ fact อันนี้คือข้อเท็จจริง
แล้วให้ดูเราเป็นตัวอย่างอย่างนี้เหรอครับกัน
ใช่ใช่ใช่ก็ดูว่าการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีทำยังไงชีวิตเราต้องนิ่งขึ้นไม่ใช่เจ้าชู้ไปวันๆหรือว่าแบบ
เออ
ช้อปปิ้งไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เพิ่งซื้อถุงเท้าคู่ละ 1,000 กว่าบาทบ้าบออะไรเงี้ยเรายังใส่3
อืม
คู่ร้อยอยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย
มีครอบครัวแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไหมคะจาก
เออ
เปลี่ยนครับชีวิตของเราจะไม่ใช่ชีวิตของเราอีกต่อไปแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นคุณต้องกดดันให้คุณบอยปกรณ์มีครอบครัวใช่ไหมคุณกัน
ใช่ใช่ครับก็ควร
อืม
จะมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้วอย่างผมกับพี่โดมเขาก็เป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้วใช่ไหมพี่โดมก็เป็นคนดีไปแล้ว จากเมื่อก่อนพี่โดมดีอยู่แล้วก็ปัจจุบันพอมีครอบครัวก็ดียิ่งกว่าเดิม
อืม
คือจากแก๊งเมื่อก่อนเป็นแก๊ง <laughs> เมื่อก่อนเป็นแก๊งคนไม่ดีด้วยกันตอนนี้ดีไปหมดแล้วเหลือบอยปกรณ์คนเดียวที่ยังคงคอนเซ็ปต์เป็นคนไม่ดีอยู่ไงครับก็หวังครับก็ขออวยพรให้บอยเป็นคนดีให้ได้สักวันหนึ่งนะครับอย่างที่ทุกๆคนหวังเอาไว้ครับ
อันนี้เป็นการกดดันให้เขามีครอบครัวหรือเปล่าครับคุณกัน
เป็นการอวยพรครับเป็นการอวยพร
เออเหรอ
ถ้าเขามีครอบครัวแล้วเขาจะเป็นคนดี
ครับ หวังว่าครับหวังว่า
อ่า
ใช่หวังว่าศาสนาจะทำให้เขาดีขึ้นได้
แล้วถ้าเขามีจริงในปีหน้าล่ะคุณกันคุณจะให้อะไรเขาเป็นพิเศษไหม
ถ้าบอยแต่งงานปีหน้าเหรอ
เออ
ผมเป็นพิธีกรให้ผมไม่คิดตังค์อยู่แล้ว
ว้า
ซึ่งไอ้บอยก็คงรู้มันก็คงไม่ให้ตังค์ผมอยู่แล้วเอาจริงๆแล้วก็หวังว่าจะเป็นฝั่งเป็นฝาครับผม
ซองต้องหนาเป็นพิเศษไหมครับคุณกัน
โอ้แน่นอนถ้าเพื่อนแต่งงานเราต้อง
เออ
support กันไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เออเป็นพิธีกรให้ฟรีซองหนาด้วย
จริงๆถามว่าอยากเป็นให้ฟรีไหมก็คงไม่ได้อยากแต่มันก็คงให้ตังค์ผมอยู่ดีอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วจริงๆลุ้นกับคู่เขาถูกไหมสำหรับตัวพี่กันเอง
ผมว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนนะเอาจริงๆแล้วเราก็พอเข้าใจเพราะเราผ่านวัยนั้นมาแล้วว่าสุดท้ายความพร้อมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมมัน definition ต่างกันก็แล้วแต่เขาครับถ้าเขา happy และ enjoy เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขาเลยแต่ผมว่าเขารู้ว่าเขาต้องใช้ชีวิตยังไง
เร็วได้ก็ดีเนาะ
เร็วๆก็ดีใช่ไหม
<laughs>
ก็พวกเราก็โอ้โหจะเลข4กันหมดแล้วอย่างเงี้ยครับใช่ปัจจุบันพี่โดมก็จะ50แล้วอะไรเงี้ย ก็
วันนี้เก็บรอบวงกันนะพี่กัน
ออกจากวงปั๊บโดนกระทืบแล้ว <laughs> ควักมีดแล้วอะไรควักมีดทำไมอะไรครับ
เออ ไออีกเรื่องหนึ่งพี่เจี๊ยบก็แกงแรงเหมือนกันค่ะวันเกิดเราปีนี้ค่ะคุณ
เจี๊ยบโอ้โห ใช่แต่ยอมสนุกมาก
เออ
ซึ่งพี่บอยเป็นคนบอกว่าพี่เจี๊ยบเป็นคนไม่ค่อยแก้แค้นใครอะไรเงี้ย ผมเป็นคนเดียวที่โดนพี่เจี๊ยบด่าเป็นคนเดียวที่โดนพี่เจี๊ยบแก้แค้นก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ให้กับคุณเจี๊ยบด้วยแล้วกันแต่ผมมีรูปพี่เจี๊ยบเยอะมากเอาจริงๆแล้วก็บอกเจอกันหน่อยปีหน้าสต็อกไว้
เออ
แต่นี่ไม่ได้ขู่เนาะ
ก่อนไงครับ อะไรฮะไม่ได้ขู่ว่ามีจริงพี่เจี๊ยบก็รู้ว่าผมมี เพียบเลยอะไรเงี้ยสนุกครับพี่เจเป็นคนน่ารักพี่บอยก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วสนิทกันก็เลยเล่นกันแบบนี้โดยที่เอาจริงเราก็รู้ว่าเขาไม่ถือสาแล้วเขาก็รู้ว่าเราไม่ถือสาเราก็เลยกล้าเล่นกันอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม หลายคนว้าวมากนะครับรูปคุณกันแบบสมัย
ผมต้องมานั่งนึกอะว่ามันคือหนังสือปกหนังสืออะไรปีไหนแต่ว่าเป็นช่วงแรกๆมากๆแต่เข้าวงการสมัยยังเป็นนายแบบอยู่เลยครับใช่
กระแสตอบรับดีไหมคะพี่กันรูปนี้
ถามผม แต่ตอนแรกบอกเอ้ยมีแต่ถามว่าคุณไปถ่ายมันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยบอกโอ้โหนานมากแล้วจนจำไม่ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลย
เรียกร้องอยากเห็นในปัจจุบัน
อะไรครับโอ้โหไม่ไหวแล้วปัจจุบันซ้อมมวยก็ยังไม่ได้ซ้อมเลย
อืม
นี่ครับก็พยายามแค่ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อจะได้อยู่กับลูกไปนานๆแค่นั้นเองเงี้ยครับ
อยากฝากถึงคุณเจี๊ยบไหมครับ
ปีหน้าเจอกันครับ
เออ
เจอกันครับแล้วผมเตรียมไปแล้วด้วย
เออ
ผมไม่มาเป็นรูปผมจะมาเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ
อืมเออกว่าจะถึงปีหน้ามันยังมีเวลาเหลือเยอะนะคุณกัน
เดี๋ยวเราปล่อย teaser ก่อน
เออ
อยากเล่นอยากเล่นก็สนุกกันดีครับ
โอเค